ไม่ใช่ว่าแพแบบนี้จะปลอดภัยนะครับ มันไม่ไว้ใจได้ 100% หรอก บานาน่าโบ๊ทแบบนั้นอะ ลงไปกลางน้ำไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆโดนมาแล้วครับ นี่ใกล้ๆดีกว่าครับ กลายว่าเป็นโชว์กายกรรมกวางโจวเลย โทษนะครับ
ข้อความใช้คุณไทยราคาของตัวกลาง ถ้าผู้โชคดีที่ทายได้เร็วที่สุดได้รับไปเลย ประกาศผลผู้โชคดีท้ายรายการจากไลฟ์ไลฟ์ไทยแลนด์ราคาพารวย
อาหารเครื่องดื่มมีสระว่ายน้ำเป็นการส่วนตัว แล้วก็มีชุดเช่าให้บริการนะครับ นี่คืออันนี้ก็จะเป็นกฎระเบียบของที่นี่นะครับ และนี่คือกฎระเบียบของที่นี่นะครับ ก็ทำตามกฎระเบียบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายของกินเล่นนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงหัวสุดของโกดัง ไอ้โกฮัง เครื่องเล่นน่าเล่นมากครับ แต่ว่า ช่วงนี้น้ำเยอะครับ adventure ไปหน่อย ช่วงกลางเดือนธันวาเอ้ย ช่วงกลางเดือนตุลา เด็กๆแถวนั้นเต็มเลย
จะได้ใส่กันทันที เพราะว่านี่คือเกมที่จะแจกในภายใน 5 ปี ใน 43 ปีใน 40 ประเทศของโลกเกมยอดขายอันดับต้นๆเลยทีเดียว เอาล่ะ เริ่มต้น เลย50 บาทมาดู
ในส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นแยกเพศนะครับ ทางนี้ที่ผมเข้าเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นผู้หญิง ห้องน้ำก็จะมีสองแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนั่งราบ แล้วก็มีอ่างมีฝักบัวให้อาบน้ำด้วยนะครับ ขออนุญาตเจิม โอ้ น้ำเป็นน้ำเขื่อนเลยนะเนี่ยเหมือนความรู้สึกนะ มีห้องอาบน้ำเป็นอาบน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ ห้องอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโถปัสสาวะชายนะครับ
790เลยก็ได้
เข้าตา โอ้โห อันนี้ก็อู้ปุ๊บ โอ้โหลอยลำไอ้ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะ แต่ที่ขึ้นมาจะอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็ไปเลือกเอาว่าคุณจะเอาความสูงระดับไหนถ้าอยากขั้นสูงเหมือนคนเมื่อกี้ขึ้นอีกชั้นนะไอ้ตรงนี้ชั้นกลางอันนี้ก็ยิ่งชั้นสูงเหมือนกันถ้าตัวไอ้ตรงข้างบนนี่แหละนะแต่ว่าน้ำมันจะหยดลงมา ตรงนี้จะต้องลื่นนิดนึงนะ แต่ตรงนี้สำหรับหมู่คณะก็จะร้องเพลงให้ฟังแล้วก็จะ เขาก็จะมีการร้องเพลงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหมู่คณะที่เขามานะฮะแต่ตรงนี้เรามาของเรากันดีกว่า เมื่อกี้เพลงผู้สาวซื้อปุ๋ยแต่ตอนนี้ <laughs> อยากดูเขาลงไปเมื่อกี้ครับเขาขึ้นไปแล้วเราดูว่าจะลงมายังไง เห็นเขาบอกมีคนบอกว่าดูไม่ทันดูไม่ทันเดี๋ยวดูให้เขาลงมาแล้วครับ เรายืนห่างๆก่อนเดี๋ยวไม่ทัน อันนี้ไม่เป็นไรครับ นี่ครับพอขึ้นต่อไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โหลอย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงขึ้นไม้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นขั้นสูงนะครับจะขั้นสูงไปหน่อยก็ขึ้นตรงนี้นะฮะ ขั้นกลางก็จะเป็นสไลเดอร์ธรรมดาแต่ถ้าขั้นสูงนี่แหละครับความสนุก อุ้ยความน่ากลัวมีได้เหมือนกันนะฮะเนี่ย ผมอยากจะดูต่อหน้าต่อตาครับโอ้นี่แหละครับเมื่อกี้ครับเห็นอะไรไหมครับ โอ้กระโดดสูงเลยเพราะว่าต้องปิดตานะครับอันตรายมาก ถ้าใครใจไม่โอ้ยหมุนตัวเลย โอ้ย คือต้องบอกก็ต้องถามก่อนว่าหายใจหรือเปล่าโอ้โห ลอย ฟึบโอ้ ใครมีโทรศัพท์ระดับโปรนะถ่ายตอน super slow motion อย่างนี้ได้เนี่ยนี่โอ้โหหมุนตัว เป็นเรากลัวนะผมไม่กล้าเล่นเลย ถึงจะกล้าเล่นยังไงก็ตายครับเท่านั้นนะครับตายตรงนั้นแหละครับ โหระหวาดเสียวหน้าดูในกลุ่มนี้ก่อนดีกว่า อันนี้แน่ธรรมดาครับไม่หมุนตัว ไอคนเมื่อกี้ไม่หมุนตัว ต้องดูนี่ครับโอ้โห เป็นไรยังไม่กล้าลง โอ้โห โอ้สอนได้เลย หวังว่าจะสนุกพอต้องระวังมาก โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้กระดอนเลย เมื่อกี้ ตัวสไลเดอร์เนี่ย สั่นเลยนะเมื่อกี้ สไลเดอร์ธรรมดาครับ โอ้ มาท้าทายได้นะครับ นี่คือแพอาหารโกดังไอ้โกฮังนะครับ ที่นี่ครับพัทยาน้อยเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีมาเที่ยวได้ครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ สามารถมาเที่ยวได้มาเล่นน้ำมากินข้าว นะครับ เล่นน้ำฟรีนะครับ แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์ตามที่ระเบียบที่เขาเขียนไว้นะฮะคือต้องใส่เสื้อชูชีพทุกคนนะครับ ขอโทษนะครับ โอ้โห สนุกสนานกันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแพอาหารโกฮังนะครับ ที่พัทยาน้อยเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ผมขอตัวไปเที่ยวกับคณะกันต่อครับ สวัสดีครับ